อันนี้ประชดรักชายอายุเจ็ดสิบปีปีนเสาสูงถึงห้าสิบเมตรป๊าดขึ้นไปได้จังใด น้อยใจแฟน พี่มีชายมาติดพันเยอะ สงสัยแล้วมีแฟนเด็กน้อย เกลี้ยกล่อมอยู่หลายชั่วโมงนะครับ จนในที่สุดนี่ เออเอาลูกสาวมาเกลี้ยมากล่อมติ กล่อมจังไหนค่อยลง <laughs> เจ้าที่ตำรวจสภ.บ้านหมี่ ได้รับแจ้งมีเหตุชายสูงวัยปีนเสาโทรศัพท์สูงห้าสิบเมตร เหตุเกิดป๊าดเสาไหมพี่น้อง เหตุเกิดบริเวณหมู่ที่สองตำบลหนองเมือง อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี หลังได้รับแจ้งจึงได้เข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู รถกู้ชีพโรงพยาบาล และเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านหมี่ ไปถึงที่เกิดเหตุพบชายอายุประมาณเจ็ดสิบปีปีนอยู่บนเสาโทรศัพท์สูงกว่าประมาณห้าสิบเมตร ซึ่งเจ้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นาน ก็ไม่เป็นผลจึงได้ไปตามลูกสาวและญาติของผู้ก่อเหตุมาพูดมาคุยกันนี่แหละ ซึ่งใช้เวลาคุยกันโอ้ยเป็นชั่วโมง สี่บหอดสองชั่วโมงพุ่นที จึงยอมลงมาจากเสาโทรศัพท์อย่างปลอดภัย ทีนี้จากการสอบถามผู้ก่อเหตุอยู่ในอาการเมา อายุเท่าใดก็ เจ็ดสิบ แกเอาเรี่ยวเอาแรงที่ไหนไปปีนเสาได้สูงขนาดนั้น เมาอีกต่างหาก เนื่องจากแกกินเหล้าขาวไปเยอะ ก็เลยปีนเสาโทรศัพท์ ประชดรัก หลังจากที่ไปชอบผู้หญิงรายหนึ่ง เท่าไหร่ล่ะผู้สาว สิบเจ็ดสิบแปดตีบ่ หกสิบ <laughs> โอ้ย มักไม่มักผู้เฒ่าน้ำกันคือบ่ไปมักเด็กหน่อย เอออายุประมาณหกสิบปี ได้คบหากันสักพัก แล้วฝ่ายผู้หญิงก็มีชายมาติดพันเยอะหกสิบปีนะนะเขาสิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดปุ๋ยติ <laughs> โอ้ยนึกว่าสิบเจ็ดสิบแปด โอ้ยไปมีผู้สาวก็จะเกินสามสิบถออืม เออ เอามาอย่างรุ่นผู้เฒ่าหกสิบนั่น มีผู้มามักอยู่ในรุ่นหกสิบเขี่ยวหมากจ้าๆอยู่นี่ เออฝ่ายหญิงมีชายมาติดพันเยอะอายุหกสิบปี ก็เลยทำให้ผู้เฒ่าเจ็ดสิบปีน้อยใจปีนเสาโทรศัพท์ในครั้งนี้ และที่ยอมลงมานี่เป็นลูกสาวมาเกลี้ยมากล่อม บอกว่าจะไปขอผู้สาวคนนี้มาให้ แสดงว่าคบกันมาแต่ยังไม่ได้ขอเขาแต่งงาน ยังบ่ได้ว่างค่าดองเขาก็เลยมีคนมาจีบหลายผู้บ่าวหลายประสันเถาะ <laughs> โอ้ยคนหกสิบ แต่มีคนมาติดพันเยอะแยะมากมายคนมาติดพันส่วนใหญ่ก็เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ ร้อยสิบ <laughs> มีบ่ร้อยสิบ ส่วนมากก็เจ็ดสิบนี่แหละหกสิบกว่าๆ ที่มาติดพัน หกสิบก็ยังแจ๋วหน้าตาดีสวยหุ่นดี ถูกใจ ก็เลยน้อยใจมาปีนเสา ลูกเต้าไม่ส่งเสริมไม่ไปขอผู้สาวให้ ลูกสาวก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวถ้าพ่อลงมา เดี๋ยวจะไปขอผู้สาวคนนี้ให้ เออแล้วทีนี้ โอ้ไปตามผู้สาวมาด้วยนะครับโอ้ จังสันบ่ลงนี่นี่ ไปตามผู้สาว วัยอ้อหกสิบปีนี่ คุณ วัยวัยอ่อหรือวัยแอะ <laughs> ไปตามผู้สาวหกสิบปีมาพูดมาคุยด้วยลูกสาวว่ายินดีไม่ขัดไม่ขวาง จะไปสู่ขอให้ก็เลยตัดสินใจลงมาเรียบร้อย โอ้ขึ้นไปตั้งห้าสิบเมตร เกิดมันหล่นบุ๊บลงมาจะทำยังไง สิบ่ตายฟรีซะหรือเนาะ ตายแล้วจะได้ไหมเมียนี่ <laughs> มักผู้สาวหกสิบ แต่ลูกไม่ไปขอให้ก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจปีนเสาโทรศัพท์ ประชดรัก ในที่สุดก็ตกลงกันได้นะครับก็จะแฮปปี้แล้วมั้งคราวนี้ ลูกสาวจะไปขอให้แล้ว